คนโง่ฟ้าลิขิต คนฉลาดลิขิตฟ้า ชีวิตนี้ลูกต้องเป็นผู้ลิขิต
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กันต่อกับตามรอยผู้นำในช่วงที่สองกับที่นี่ HTV Channel ครับยังอยู่กับท่านสสสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นะครับสสพรรคประชาธิปัตย์เขตพระโขนงบางนาครับคุยกันต่อจากช่วงที่แล้ว
ครับ
เราเท้าความนิดนึงเผื่อว่าคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาดูเมื่อกี้ท่านสุทธิบอกว่าเนี่ยในระหว่างเรียนต่อประถมปลายป ห้า ป หก ป เจ็ด หลายคนจบป สี่ ทำงานละ
ฮะ
บางคนเป็นลูกจ้างบางคนเริ่มตั้งตัวเริ่มมีกิจการเป็นของตัวเองตั้งแต่เล็กๆท่านก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยไม่ได้ละอยากมีบ้าง
ผม จะตามเขาไม่ทัน
อ่า
ผมจะตามเขาไม่ทัน
อืม
และผมจำได้ครับว่าผมเอาปฏิทินเนี่ยขีดทุกวันเลย กาทุกวัน
การเพื่ออะไรครับ
เมื่อไหร่จะหมดสักที เมื่อไหร่ถึงเวลา
คืออยากเรียนจบแล้ว
อยากจะให้จบเร็วๆอยากจะให้วันเวลามันมาถึงหมดเร็วๆจะได้ออกไปลุยเขาสักทีผมเองเนี่ยจะต้องออกไป
อืม จะได้ทำงานแล้วที
แสดงฝีมือด้วยตัวเอง
ไม่ได้คิดว่าจะมาช่วยพี่ชายเหมือนเดิมละ
ไม่ได้คิด
อื
นะครับและตั้งใจไว้ว่า
ม
จะต้องออกไปลุย
ครับ
นะครับก็ <coughs> จะต้องนับหนึ่งเลย
อืม
ตั้งใจจะออกไปเป็นเถ้าแก่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ได้รู้ไหมครับ
รู้ครับ
รู้ถึงความตั้งใจของเรา
ว่า ไม่ได้เราต้องออกไปเป็นเถ้าแก่แน่นอน
อืม
นะครับเพราะผมจำได้ว่าคือผมเคยให้หมอดูดูนะครับ
ครับ
บอกว่า หมอดูบอกว่าเราผมจะจนแน่นอนเลย
อุ้ยจริงเหรอ
จริงๆดูแต่เด็กๆนะตัวเล็กๆนะหมอดูบอกว่า
ได้ดูเลยตอนไหนฮะ เด็ก
ผมนี่จนแน่นอนเลย
ๆโอ้โหดูได้ทำลายกำลังใจบั่นทอนชีวิตเหลือเกิน
แต่เผอิญผมก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
ครับ
บอกแม่แม่หมอดูว่าลูกจะจนนะ
เออ
แต่แม่บอกว่าไง บอกลูกจำไว้ ลูกไม่มีวันจนเลย เพราะทำไมรู้ไหม
ครับ
เพราะลูกขาดคุณสมบัติของคนจน ก็บอกลูกจำไว้นะ
อืม
คนโง่ฟ้าลิขิต
อืม
คนฉลาดลิขิตฟ้า
อืม
ชีวิตนี้ลูกต้องเป็นผู้ลิขิต
อืมเพราะ
ฉะนั้น ลูกไม่มีวันจน
ถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้อยู่กับตัวยังไงซะก็ไม่จนแน่
ผมมั่นใจ ที่แม่บอกไว้
อืมอืม
นะครับผมก็จะไปพิสูจน์ นะครับว่า
ครับ
รวยจนมันอยู่ตรงไหน
อืมทุกวันนี้หมอดูคนนั้นจนกรอบเลยนะฮะ
นะครับคือเสร็จปั๊บเราก็ออกไปดูนะครับท่านครับ
เพราะไทยไม่แม่น ครับ
คือ เราก็บอก บอกผอเลยผอถามบอกว่าตอนปีสุดท้ายผมจำได้ ตอนใกล้จะออก
นี่คือประถมเจ็ด
ปปเจ็ดเนี่ยประถมเจ็ดผมบอกผมจะไม่ยอมตัดทรงผมแบบเด็กๆนะ
ครับ โอ้โหนี่
ผมจะออกไปขายของนะ
นี่คือท่านตั้งใจไว้ผมยาวตั้งแต่ตอน
ใจไว้ผมแต่ปเจ็ดเลย
หูกระทรวงศึกษาเพิ่งอนุมัติไม่นานเองท่านสุทธิตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ่าผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ครับ
ผมจำได้ตอนรับใบสุทธิผมยัง บอกขอรับข้างหลัง
เพราะอะไรฮะ
เพราะถ้าเผื่อจะรับข้างหน้าต้องไปตัดผมเด็ก
อ๋อต้องถูกระเบียบ
ต้องถูกระเบียบ
โอ้โหนี่เป็นเด็กแนวตั้งแต่ยุคนั้น
บอกขอรับด้านหลังเลยครับ
ครับ
ครับก็ออกมาปั๊บก็ไปขายข้าวมันไก่ ที่เวิร์กนครเกษมก็บอกแม่ช่วยสอนหน่อยที่เวิร์กนครเกษมนี่นะเราดูมันเป็นโรงคนจีน
อืมครับ
สังเกตไหมครับที่นั่นเราก็ไปสัง มีขายข้าวมันไก่อยู่เจ็ดเจ้า
โอ้โหเยอะมาก
อยู่เจ็ดเจ้า
คู่แข่งเพียบ
คู่แข่งเพียบเลยบอกแม่ช่วยคิดสูตรให้หน่อย
อ๋อในเมื่อมีคนขายเยอะขนาดนี้แปลว่าคนต้องชอบกิน
ใช่ไหม ครับ ฮะและปกติข้าวมันไก่นี่เป็นสูตรไหหลำ
อ่าใช่เคยได้ยินไง
แต่ของผมเป็นแต้จิ๋ว
อืม
ฉะนั้นเราก็คิดเลยครับว่าอย่างเจ็ดเจ้าเนี่ยข้าวมันไก่เจ็ดเจ้านี่นะครับ
ไหหลำหมดเลย
อ่าเดี๋ยวรับรองผมเปิดเนี่ยท่านเชื่อไหมครับ อาทิตย์เดียวเหลือสองเจ้า ปิดไปห้าเจ้าเหลือสองเจ้า
ปิดไปด้วยตัวเอง
ปิดไปตัวเองใหม่ๆเนี่ยผมจำได้วันแรกไปขายเนี่ย ฆ่าไก่ไปสี่ตัว ฆ่าไก่ไปสี่ตัว
อืม
ไปขายได้สองตัว
เหลือสอง
เหลือสองตัว ทำไงครับ
เออ
เอ๊ะดูถ้ามันจะ ไม่รอดไหม เก็บปั๊บกลับเลยเก็บกลับบ้าน
อืม
เก็บกลับบ้านนะครับ เอาไปแจกชาวบ้านกินเลย
อ
นะคืรับ
ม
พรุ่งนี้ฆ่าไปใหม่สี่ตัว
อืม
นะครับสับหัวไก่ของเก่าอีกสี่หัว ไปแขวนติดกันเลย
อืม
นะครับปรากฏว่าวันที่สอง ขายได้สามตัวว่าวันที่สามเอาไปสี่ตัวใหม่
อืม
สับหัวไก่มาใส่หมดเลยเป็นสิบสองตัวเชื่อไหมครับ
ขายเกลี้ยง
วันนี้ เกลี้ยงเลย
ไม่เหลือให้ชาวบ้านกินแล้ว
ไม่เหลือแล้ว อดและต่อมาก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆเป็น
แสดงว่า
สิบสองสิบตัวเป็นที่สิบตัว
มันอยู่ที่ความอร่อยเขากินแล้วเขาเลยมาใหม่เขาเลยบอกต่อเขาเลยมาซื้อเรื่อย
ที่อร่อยครับท่านครับ ครับ ก็ กินผมต้องเข้าแถวนะครับ
ๆอืม
ถ้าไม่เข้าคิวไม่ได้กินนะครับ
โอ้โหจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จแล้วในช่วงที่จบประถมตอนนั้นคือไม่ได้เรียนต่อออกมาขายของเต็มตัวเลย
เอาออกมาขายของครับครับก็มาขายช่วงเช้า รู้สึกว่าเอ๊ะเวลามีเหลือ
ครับ
นะครับก็มาขาย ก็เลยคิดว่าจะทำไงเวลาที่เหลือตั้งเยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเวลาเหลือเยอะก็มีเวลาไปใช้เงินเยอะ
อืม
พอมีเวลาไปใช้เงินเยอะมันก็จะจน
ครับ
ก็เลยเอาเวลาช่วง ช่วงบ่ายนะครับก็กลับจากเวิร์กนครเกษมนะครับมาขายก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยง
ที่ไหนฮะ
ที่ตลาดบางจากเนี่ย เดี๋ยวนี้นะครับ
โอ้นี่คนละที่เลยนะไกลกันมากเลยนะครับ
คนละที่เลยนั่งนั่งรถเมล์เนี่ยมาเลยนะครับสิบโมงเนี่ยมาบางทีนั่งหัวทิ่มมาเลยนะครับเพราะต้องไปขายที่นู่นตื่นตีสี่ไปหุงข้าวมันไก่นะขาย
ทำไม ทำไมไม่ขายใกล้ๆกันซะเลยให้รู้แล้วรู้รอดครับ
ก็เผอิญมีตึกนะมีตึกที่ตลาดบางจาก
อ๋อ
ก็เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวดู
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าก็ขายดี ครับก็ขายดีก็ขาย ก็ขายจากเที่ยงไปถึงบ่าย
หมดอีกแล้ว
นะฮะหมดอีกแล้วขายกำไรวันละสักหกร้อยบาท
ครับ
ก็สองวันสองแห่งก็กระเดียนวันละพันสอง
นั่นวันละนะ
อ่าก็เสร็จปั๊บก็รู้สึก มีความทุกข์อีกแล้ว
ทุกทำไมฮะตอนเย็นว่าง
เพราะตอนบ่ายยังว่างอยู่
โอ้
มันอยู่เฉยๆมันก็หงุดหงิดนะ
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ตอนบ่ายก็ เผอิญเราผมหุงข้าวมันไก่
อืมอืม
เราก็จะมีความรู้เรื่องข้าว
อืม
เห็นไหมเราจะรู้เลยหยิบขึ้นมาดูปั๊บเรารู้เลยนี่ข้าวนาทรายข้าวนาหวาน
อืม
หรือข้าว อย่างเงี้ยมันจะแข็งหรือจะนุ่ม
อืมครับ
แต่เราก็รู้ข้าวว่าเป็นอย่างไรเรามีความรู้เรื่องข้าว
อืม
เราก็จะ ไปถามตามบ้าน
อืม
ชอบทานข้าวแบบไหนข้าวข้าวนุ่มหรือข้าวแข็ง
อืม โหนี่ research เลย
อ่าพอเสร็จปั๊บเราก็เอาข้าวที่เราจะขายข้าวมันไก่เนี่ย
ครับ
เอาไปขายชาวบ้าน
ขายข้าวด้วย
ขายข้าวด้วย ก็ขายขายเชื่อไหมครับ สุดท้ายผมขายเดือนละสองพันกระสอบเนี่ย
ไม่ฮะแล้ววิธีการขายท่านขายยังไงอะอย่างข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเรายังมีหน้าร้านแต่วิธีการส่งข้าวหรือการให้ชาวบ้านมาติดต่อเรา
ครับ ไปกดออดถามตามบ้านเลย
คือขายตรงเลย
ขายตรงเลย
คนอื่นเขามีแต่ขายของอุปโภคบริโภคนี่ขายข้าวเป็นกระสอบเลย
ขายข้าว ขายข้าวตามบ้านเลย
Delivery
นะเรื่อยๆครับ
โอ้โห
ก็เนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราคิดเห็นว่า เอ๊ ถ้าทำสามอย่างสามเวลาก็เริ่มเออ เริ่มดีแต่ก็ยังไม่รวยว่ะ
เดี๋ยวนะเช้าข้าวมันไก่ละบ่ายก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ช่วงว่างๆแก่บ่ายแก่ๆหน่อยขายข้าวอีกยังไม่รวยอีกเหรอครับท่านโทษ
ขายข้าว มันยังมีความรู้สึกว่า มันยังทางไกลเป้าหมายที่เราจะไปไกล
อืม เพราะฉะนั้นท่านสุทธิตัดสินใจจะทำอะไรต่อให้มากกว่านั้นในหนึ่งวันนะครับสักครู่เดี๋ยวมาติดตามต่อช่วงหน้ากับตามรอยผู้นำ HTV Channel กำลังเข้มข้นครับ